สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ ระบบ จองแผงตลาดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเข้าสู่ระบบเลยดีกว่านะครับ ลองใช้กันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ย ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ก็แอดมินเข้ามาในระบบ แอดมินนะครับแล้วก็123เข้ามา พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแอดมินเข้ามานะครับ ก็จะมีเมนูจอง ตอนนี้ยังไม่มีแผงนะครับ เรายังไม่ใส่แผงตลาด หรือแผงขายของลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันการจองนะครับ ก็ เป็นรายงานนะ ให้ search ดูได้นะครับค้นหาได้ ต่อไปก็จะเป็นรายงานการจองนะครับ ก็จะเป็นรายการนะก็จะเป็น รายการแผงอะนะครับ แผงตลาด ผู้ใช้งานครับก็จะมี user นะครับ username password หรือว่ารายละเอียดของผู้จองนะ เป็นผู้ใช้งาน แล้วก็ตั้งค่าหน้าเว็บนะครับ เนี่ยชื่อตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น QR code นะครับ ในการสแกนจ่ายเงินในการจองแผงตลาด นะครับตรงนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นโทเค็นไลน์นะครับ สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ อันนี้ก็อธิบายละเอียดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานเลยดีกว่านะครับ ก็มาที่รายการก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม ก็เลือกรูปนะแผงนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รูปเหมือนกันหมดเลยกันแล้วกันนะครับ ก็รหัสแผงอาจจะเป็น A แล้วกันนะ A01 ชื่อ บล็อก A01 รายละเอียดนะครับ อาจจะเป็น4คูณ4 4คูณ4เมตร ราคา 120 นะครับ ก็เพิ่มลงไปเห็นไหมมี1บล็อกแล้ว สมมติว่าผมเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ สัก4บล็อก ตอนนี้ก็เพิ่มไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่คำว่าจอง เห็นไหมก็มีล็อกขึ้นแล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะออกจากระบบก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะระบบเนี่ย เรามาที่โทเค็นไลน์กันดีกว่า นะครับ เพื่อให้มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ดูวิธีการออกโทเค็นไลน์จากตรงนี้ได้นะครับ วิธีการออกโทเค็นไลน์นะครับ เพื่อให้เราแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ครับ มีวิธีดังนี้นะครับ 1 ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์เข้าว่า Line นะครับ Notify ครับ เราเลือกอันแรกครับ Line Notify เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ โดยเข้าสู่ระบบ โดยใช้ Line อีเมลของเรานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ Line ของเรานะครับ เพื่อสร้างกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่ม Line ใหม่นะครับขึ้นมา พอสร้างกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ตัว ขวาบนนะครับ แล้วไปที่หน้าของฉัน นะครับ ก็ไปที่กลุ่มนะครับ ออกโทเค็นนะ เสร็จแล้วเราก็เลือกกลุ่มตรงนี้นะ search กลุ่มตรงนี้ เราก็ พิมพ์ชื่อกลุ่มนะที่เราตั้งไว้นะผมตั้งไว้แม้ว่า Market ตรงนี้ตั้งชื่อว่า alert ก็ได้นะ หรือตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะที่ Line จะเด้งเตือนมา แล้วก็ออกโทเค็นพอออกโทเค็นเสร็จแล้วเนี่ยก็ดับเบิลคลิก ถือคลิกทีเดียวก็ได้นะ แล้วก็ copy ตรงนี้ copy แล้วก็มาวางตรงนี้ access token แล้วกดบันทึก นะมันจะขึ้นคำว่าผิดพลาดนะช่างมันนะครับ นั่นคือมันบันทึกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเรามาที่ Line ของเราครับตรงนี้ที่ Line ของเรา เสร็จแล้วเราก็กดเชิญครับ กดที่เชิญ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ กดเชิญเข้าไป นะครับ เอา Line Notify นะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ เพื่อให้มันเด้งนะครับ เด้งแจ้งเตือนอะไรก็ว่าไป อันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ ถือว่า แถมนะครับ แถมเข้ามาในระบบ ต่อมาเราก็จะออกจากระบบแล้วนะครับ ก็ให้สมัครสมาชิกเข้ามา ใส่ username password เช่น test แล้วกัน test test นะครับ สมัครเข้ามา เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าระบบครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ก็จะเจอ ประวัติการจองครับ แต่ยังไม่ได้จองเลยนะ ก็เราก็ไปจอง โอเคเข้าแล้ว ก็มีล็อก A1 ถึง A4 นะ ส่วนว่าจองล็อก A1 เลย เข้ามาจองล็อก A1 นะครับ อันนี้ก็โอนเงินนะ เป็นสลิปโอนเงิน นะครับ ก็ทำการโอนเงินครับ ส่งสลิปเข้าไป สมมติว่าส่งสลิปแล้วนะครับ สมมติว่านี่เป็นสลิปโอนเงิน เรากดยืนยันการจอง นะครับ ไลน์ก็จะเด้งครับ ดึงขึ้นมาครับ มีรายงานการจองใหม่ ที่ให้แอดมินยืนยันนะครับ ที่รายการ A01 บล็อก A วันที่จองคือวันนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย รายงานการจองเนี่ยที่บล็อกนั้นจะหายไปเห็นไหมครับ หายไปเลย นะครับ เพราะว่าถูกจองมาแล้วนะครับบล็อกนี้ก็จะหายไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอดมินครับ สลับไปที่แอดมิน แอดมินก็จะเห็นแล้วนะครับนี่ไงมีจองเข้ามาให้เรายืนยัน ก็กดเข้าไปที่ยืนยัน นี่ครับสถานะเนี่ยเรายืนยันนี่คือสลิป นะครับ ก็กดดูรูปภาพได้ นี่เราก็อัปโหลดรูปภาพนี้ลงไปนะ เสร็จแล้วก็กดที่จัดการ ก็จะขึ้นมาครับบล็อก A ข้อมูลทั่วไปจองโดยใคร สลิปโอนเงินเข้าไหมจริงไหมจริงแล้วก็กดยืนยัน ถ้าไม่จริงก็กดปฏิเสธนะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ พอกดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยไลน์ก็จะเด้งอีกครับว่ายืนยันจอง นะครับเข้ามา เรียบร้อยแล้ว นะครับบล็อก A ก็หายไปครับก็ยังไม่อยู่นะก็หายไป เสร็จแล้วก็มาดูรายการจองครับสถานะเนี่ยคือยืนยันไปแล้ว นะครับคราวนี้ไปดูที่ user ของตัวเอง test พอมาดูที่ user test ครับเห็นมาสถานะคือยืนยันแล้วนะครับเราก็ได้บล็อก A มานะครับเป็นหลักฐานว่าเราจองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจบแล้วนะครับนี่ก็คือระบบจองแผงตลาดนะครับจองบล็อกขายของหรือจองล็อกขายของนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะให้พัฒนาโปรแกรมอะไรหรืออยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ